ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่รวมรวบยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถถังที่มีชื่อเสียงและลึกลับที่สุดคันหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นั่นก็คือ E หนึ่งร้อย รถถังต้นแบบขนาดมหึมาของเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มาดูกันว่ารถถังคันนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างทำไมถึงถูกสร้างขึ้นและในปัจจุบันจะมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่หากมันยังอยู่หรือถูกสร้างใหม่ในเชิงสะสมหรือทางทหาร รถถัง E หนึ่งร้อย เป็นโครงการของนาซีเยอรมนีในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนา Super Heavy Tank หรือรถถังหนักพิเศษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในยุคนั้นโครงการนี้ถูกวางแผนโดย Henschel ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเดียวกันกับที่สร้าง Tiger และ Tiger ไอ ไอ โดย E หนึ่งร้อย ถูกออกแบบให้เป็นคู่แข่งของรถถังมาอุสที่พัฒนาโดยปอร์เช่ แม้ว่ามาอุสจะเป็นรถถังที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างจริง แต่ E หนึ่งร้อย ก็ถูกมองว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อาจจะใช้งานได้จริงมากกว่าเพราะการออกแบบของ E หนึ่งร้อย ถูกเน้นให้ง่ายต่อการผลิตจำนวนมากและสามารถใช้ชิ้นส่วนร่วมกับรถถัง Tiger ไอ ไอ เพื่อลดภาระการผลิตและซ่อมบำรุง E หนึ่งร้อย มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันความยาวประมาณ สิบ เมตร ความสูงประมาณ สามจุดสาม เมตร และความกว้างเกือบ สี่ เมตร ซึ่งขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไปในยุคนั้นโครงสร้างภายนอกของมันออกแบบมาให้สามารถติดตั้งเกราะหนาได้ถึง สองร้อย มิลลิเมตร ในบางจุด และอาวุธหลักที่วางแผนจะติดตั้งคือปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร พร้อมกับปืนกลต่อต้านบุคคลอีกจำนวนหนึ่ง เครื่องยนต์ที่วางแผนจะใช้ใน E หนึ่งร้อย คือเครื่องยนต์ Maybach เอช แอล สองร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับที่ใช้ใน Tiger ไอ ไอ แต่เนื่องจากขนาดและน้ำหนักของ E หนึ่งร้อย นั้นมากกว่าทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นี้อาจไม่เพียงพอ จึงมีแนวคิดในการใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่มีกำลังมากขึ้น เช่น Maybach เอช แอล สองร้อยสามสิบสี่ ที่สามารถให้กำลังได้มากกว่า แปดร้อย แรงม้า แต่ถึงแม้จะมีการวางแผนและการพัฒนาอย่างจริงจัง โครงการ E หนึ่งร้อย ก็ไม่เคยได้ผลิตออกมาใช้งานจริง เพราะในช่วงที่กำลังเริ่มสร้างต้นแบบ เยอรมนีก็เริ่มประสบปัญหาอย่างหนักในสงคราม ทรัพยากรขาดแคลนกำลังพลลดน้อยลง และโครงการพิเศษเช่นนี้จึงถูกสั่งระงับในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสี่ ต้นแบบของ E หนึ่งร้อย เพียงคันเดียวที่ถูกสร้างขึ้นไม่สมบูรณ์ และภายหลังถูกกองทัพอังกฤษยึดได้ในช่วงปลายสงคราม โดยโครงรถถังดังกล่าวถูกส่งไปศึกษาที่อังกฤษ และสุดท้ายก็ถูกทำลายหรือหายสาบสูญไป ทำให้ในปัจจุบันไม่มี E หนึ่งร้อย ตัวจริงหลงเหลืออยู่เลย อย่างไรก็ตามด้วยความน่าทึ่งขององค์การออกแบบ E หนึ่งร้อย ทำให้มันยังคงเป็นที่สนใจของผู้ที่รักในประวัติศาสตร์สงครามและยานยนต์ทหาร ไม่ว่าจะในรูปแบบของแบบจำลองโมเดล หรือแม้แต่ในวิดีโอเกมอย่าง World of Tanks และ War Thunder ที่มีการนำ E หนึ่งร้อย มาใช้เป็นรถถังระดับสูงสุด หากจะประเมินราคาของ E หนึ่งร้อย ในปัจจุบันสมมุติว่ามีการสร้างใหม่ขึ้นมาโดยอิงจากแบบแปลนดั้งเดิมและใช้วัสดุจริงทั้งหมด ราคาของมันอาจสูงถึงหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากต้นทุนการผลิตการออกแบบการหล่อเกราะหนาและระบบเครื่องยนต์ที่ต้องพิเศษเฉพาะ หากคิดแบบประมาณคร่าวๆค่าผลิตเกราะเหล็กหนาหลายร้อยตันอาจใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ แค่เครื่องยนต์ระดับเมบัค เอช แอล สองร้อยสามสิบสี่ ก็อาจต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์อาวุธหลักอย่างปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงและกล้องเล็ง ก็อาจมีราคานับล้านอีกเช่นกัน รวมต้นทุนต่างๆแล้ว E หนึ่งร้อย ที่สร้างขึ้นในยุคปัจจุบันอาจมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่อย่าง Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง Abrams ที่มีราคาประมาณ แปดถึงสิบ ล้านดอลลาร์ต่อคัน แต่ต้องย้ำว่า E หนึ่งร้อย ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานจริงในสงครามอีกต่อไปเพราะมันมีน้ำหนักมากเคลื่อนที่ช้าและมีข้อจำกัดหลายประการในสภาพสนามรบยุคใหม่ อย่างไรก็ตามหากมีนักสะสมหรือพิพิธภัณฑ์ที่ต้องการสร้างจำลองหรือแบบใช้งานจริงเพื่อแสดงโชว์ มูลค่าดังกล่าวก็เป็นไปได้จริง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเยอรมันในสมัยสงครามโลกถึงพยายามสร้างรถถังที่ใหญ่และหนักขนาดนี้เหตุผลหลักมาจากแนวคิดการรบที่ต้องการรถถังที่สามารถเจาะเกราะของศัตรูได้ในระยะไกล และทนทานต่อการยิงสวนกลับซึ่งในหลายสมรภูมิอย่างด้านตะวันออก เจอกับรถถัง ที สามสิบสี่ และ ไอ เอส สอง ของโซเวียตทำให้เยอรมันต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่เหนือกว่า แม้ว่า E หนึ่งร้อย จะเป็นเพียงแนวคิดและโครงการที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่มันก็สะท้อนถึงความทะเยอทะยานและความสามารถด้านวิศวกรรมของเยอรมันในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี เป็นหนึ่งในตัวอย่างของสุดขั้วแห่งยุทโธปกรณ์ที่ทั้งน่าทึ่งและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน หากใครสนใจอยากเห็นหรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ E หนึ่งร้อย สามารถดูได้จากแบบจำลอง สาม มิติในเกมหรือเอกสารที่มีการร่างแผนไว้บางส่วนในพิพิธภัณฑ์ทางทหารของยุโรป และในปัจจุบันก็มีการสร้างแบบจำลองจำลองจากแฟนพันธุ์แท้จำนวนหนึ่งที่แสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์บางแห่งในเยอรมัน ท้ายที่สุดนี้ E หนึ่งร้อย อาจไม่เคยได้ออกสู่สมรภูมิจริง แต่ชื่อของมันยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีการออกแบบ และยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การท้าทายขีดจำกัดทางเทคโนโลยีในช่วงสงครามโลกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตามออโต้คาร์แลนด์เพื่อรับชมเรื่องราวของยานพาหนะสงครามและรถยนต์รุ่นพิเศษจากทั่วทุกมุมโลก เราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ